วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกมใหม่ ชื่อว่าเออ Eggy Party เป็นเกมใหม่ที่เบลมากเลยคล้ายๆ Fall Guys กับ Stumble Guys เกมนี้น่าจะสนุก
Tap grab to lift the box.
มั้ง เกมนี้ก็ คืออันนี้
Tap grab again to throw the box you're holding.
นี่ เกมนี้เลย โคตรเจ๋งอ่ะ โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เล่นตัว แล้วก็ชนะว้าวเกมมีภาษาไทยด้วยความดังไม่เที่ยว ดูข้างหลังกดเชียร์ เขาไม่ได้ Let's go, let's go. โอ้ยโก้
Wow, you got your party voucher!
จะตีมากันแล้ว
Sign your name here.
กัน อู้ย อ๋อ ผ่านด่านหนึ่งผ่านด่านสองผ่านด่านสามแล้วก็ผ่านด่านตัดสินโอ้ยมีรถไฟด้วย จริง ด่านสี่คือด่านตัดสิน เฮ้ย เฮ้ยโคตรน่ารักแต่ละคนดิ มีผู้เล่นมือใหม่กับมือเก่า อย่างนี้น่าจะสนุกมากดู แล้วเฮ้ยมีอาวุธมีอาวุธมีอาวุธ วิ่งตัวตัวโซนิกวิ่งตัวโซนิก เฮ้ยเกือบแตกแตกเฮ้ย อาวุธอาวุธอาวุธ อาวุธฮะอาวุธฮะ ไป ไปวิ่งตัวเพื่อนวิ่งตัวไปแล้ว ปี๊ด
Don't worry, you won't get eliminated.
เอ้าเริ่มตรงนี้เลยเหรอโคตรไกล speed เลย speed ไข่ผ่านดันไข่น้อย ไข่น้อย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ไม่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 กี่ตัว เฮ้ยคนที่สิบเอ็ด
Check out how other Eggies are doing. You're out this round. You can skip the spectating phase by going to the next map.
ไข่อ๋อ ดูเพื่อนนะไข่เพื่อน
But this'll
โอ้ my god เข้าใจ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  อ้าวเพื่อนแพ้ โอ้ยมีหุ่นยนต์โอ้โหหุ่นยนต์ตีออกอ๋อ หุ่นยนต์ตีออก ไม่ใช่การ ตกบล็อก อืม น่าจะสนุก ตอนนี้น่าจะสนุก Let's go let's go เฮ้ยได้ตัวจิ๋ว ตัวจิ๋วตัวจิ๋วผ่านง่ายขึ้น เฮ้ย ก็มาบวมอีกครั้ง อ้าว เอ้าลืมไป ลอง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  ลอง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 ได้ได้ได้ตอนนี้โอ้ย ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ขึ้นตัว ตัวขึ้นตัวแล้วก็เกย ใช้งาน บอลวอลฮะอ้าวบอลโอ้ยเดี๋ยว บี้เอาบี้บวมอีกครั้งอ้าวขอบคุณเพื่อน เอางานเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว เพื่อนดันกอง เพื่อนดันกองเพื่อนดันกอง ไอ้เพื่อนดันกองแล้วก็กิ้งตัวไปคนแรกครับผม โคตรเจ๋ง นี่ กำลังใจเพื่อน อู้คนนี้คนนี้คนนี้ได้เท่าไหร่ ได้ที่เจ็ดโอ้โห โอ้โหคนนี้คนนี้นี่หน้านี่เคร่งครัดมาก ใครกำลังนำ คนนั้น คนนี้คนนี้เอ้ยยี่สิบสอง สามสิบสี่ ห้าหกแปดโอ้โหคนนี้โชคร้ายเกินไปนาเออเลย โคตรห่า โอ้ยตกไปเลยโอ้ยโคตรน่ารัก อือหืออ๋อสกราฟตี้ ต่อไปสกราฟตี้ อือหือ คืออะไรอ่ะแข่งขันทีมทีมคะแนน สูง อ๋อใครคะแนนสูงสุดโอเคอันนี้เราอยู่สีฟ้า เราต้องทำไงอ่ะ นี่อะดรีนาลีนอะดรีนาลีน นี่โอ้ยึดให้ยึดยึดยึดพื้นที่ยึดพื้นที่สินะ อะไรฮะเพื่อนเพื่อนเพื่อนทำอะไรเพื่อนทำอะไรมา โยนไอ้เจ้าเจ้าขอโทษ พุ่งใส่เลยโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ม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 บ้าล่ะอุ้มบ้าล่ะอุ้มบ้าล่ะอุ้มอุ้มอุ้ม อุ้มอุ้มเพื่อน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 โยนไปเลยอันนี้มีของมีของมีของวิเศษเลย โจรทิ้งอ้าวมีการอ้าวตกไปแล้ว นี่ไงลูกโบลิ่ง เอ้านี่ไงตรงนู้นโยนทิ้งเลยโยน เฮ้ยไอ้นี่หลบไอ้นี่ผิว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  ไม่ต้องไปไหนไม่ไม่ใช้งานไปเลยว้าว้าป๊อปไปหาเพื่อน ว้าไปหาเพื่อนแล้วก็ทำการเฮ้ยจะอืมเก่งเก่งเก่งนะกิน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  กินได้นะครับกินได้นะครับ เฮ้ยระเบิดอือระเบิดเต็มเลยระเบิดไม่ใช่ ระเบิดควันระเบิดควัน โอ้ยอือสปัน อะไรนะอะไรอะไร ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูเฮ้ยไอ้โยน ปองหนึ่งปองโอ้ยตกไปเลยเราชนะ ความสามัคคีคือพลังเฮ้ยมีอ๋อที่เพื่อนใช้ ใครน้อยที่เหลือสิบหกคนเหลือแปดคนแล้วอืม ก็เจ๋ง ต่อไปเป็นด่านสุดท้าย โอ้ไปโคตรเร็ว แล้วสุดท้ายเราต้องทำอะไร มาดูกติกา โจมตีจะลดค่าน้ำหนักอ๋อ กระเด็นออกง่าย ประมาณนั้นนะ กลายเป็นแชมป์ตีเพื่อนเรื่อยๆบอมบี้ไข่ ใช้ skill บอมบี้ไข่บอมบี้ไข่บอมบี้ไข่นี่ไงบอมบี้ไข่ เน่เน่เพื่อนเพื่อนทำอะไรเพื่อนทำอะไรเพื่อนทำอะไร กับระเบิดกับระเบิด นี่ เออนะ อ้าว no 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 อ้าว
อย่าลืม กดติดตาม sira Studio ด้วยนะครับ
อ้าว
I thought the world's music died when Obsidian left.
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ sira Studio นะครับ
Until a small note appeared.